นี่ต้นนี้เขาก็มา เคยมาเจาะแล้วรอบหนึ่งสองรอบเนี่ยมาเจาะ วันนี้มาเจออีกนี่ ถ้าไม่ได้เดินดูนี่เรียบร้อย <laughs> กำลังเริ่มเลยนะฮะ เดินดูทุกวันถ้าไม่เดินดูทุกวันจะเกิดอะไรขึ้นเรียบร้อยสิครับนะฮะ ขนาดเดินดูทุกวันนะ ก็ยังมาให้เราเห็นเห็นไหมเนี่ยครับ งายาเต็มต้นหมดดู นี่เพิ่งจะเริ่มนะ ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้คงจะเรียบร้อย เห็นไหมฮะ นานกว่านี้อีกหน่อยนึงก็คงจะเสร็จมัน นี่โดนเจาะไปหลายรอบแล้วเนี่ยเราก็ต้องโรยยาทิ้งไว้แบบเนี้ย ถามว่ายาช่วยได้ไหมผมก็ว่ามันช่วยได้แหละแต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดคือคุณต้องเดินดูนะครับต้นขนาดเนี้ยกำลังเลย เหนื่อยใจ กับไอ้พวกด้วง โอ้ เหนื่อยใจจริงๆ ตอนนี้ก็ต้องหันมาเล่นขนุน <laughs> ขนุนก็ ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กล้วยนะครับ ปลูกกันไป ดูแลกันไป ปลูกแล้วก็ต้องเดินดูนะครับถ้าไม่เดินดูนี่เสร็จมันแน่ <laughs> โอเคอะ สู้กันไป ขนุนเรา โตดี ค่อยๆแตกยอดแตกอะไรละขนุนเขาก็โตง่ายนะถ้าก็มีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมว่าเขาก็โตง่ายแต่ว่า ต้นหลังบ้านเนี่ยต้นขนุนเนี่ยมันกิ่งแต่ละกิ่งมีตายด้วยมัน น่าจะมีหนอนเจาะแหละผมว่าขนุนก็มีโรคภัยเหมือนกันนะ ที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เขาโดนหนอนเจาะได้นะครับ ผมว่าไม่มีอะไรหรอกที่ปลูกง่าย <laughs> ต้นมะพร้าวเนี่ยผมคิดว่าปลูกแบบง่ายๆนะ ยังยากเลยมะพร้าวโอ้ยตายแล้ว รบกับตัวด้วงไม่ไหว รบกันไม่หวาดไม่ไหวเลย กล้วยนี่ว่าง่ายนะแต่ก็ต้องอัดน้ำเยอะเหมือนกันถ้าไม่อัดน้ำเยอะๆนี่ก็ลูกไม่ดกอีก จะว่ากล้วยปลูกแล้วไม่ต้องรดน้ำไม่น่าจะใช่นะฮะ ถ้าไม่รดน้ำในหน้าแล้งนี่เรียบร้อยหมดนะครับแล้วลูกเขาไม่โตโตช้า ลูกลีบอะไรอย่างเงี้ย ดู2 ปีปลูกได้ขนาดนี้ มันโตช้านะเพราะว่า น้ำท่ามันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่เขาก็โตแหละ บางต้นก็ไม่โตเห็นไหม แต่ต้นนี้เขาโตเขาใกล้น้ำ แต่ว่าไอ้โตช้าโตเร็วอะไม่กลัวหรอกกลัวด้วงอย่างเดียว ด้วงมากัดกินเซ็งเลย เราก็รดน้ำระบบน้ำของผมก็จะเป็น ดูดน้ำบ่อเข้ามาในถังนี้ ดูดน้ำบ่อเข้ามาแล้วก็ใช้ปั๊มเล็กดันอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเข้าไปในสวนนะครับ น้ำก็ไม่ได้แรงอะไรแต่ก็พอได้กินนะฮะไม่ขาดน้ำ ใช้น้ำบ่อเอา น้ำอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่า ก็พอได้กินนะครับพอได้ช่วย พยุงให้เขาอยู่รอด โอเค